แล้วแก๊งคุณไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาน่าจะไป training กันหมดแล้วมั้ง
เอาใช่เหรอเขาจะมากี่โมงครับ
ไม่รู้อีกอ่ะ
แล้วถ้าคุณโดนอุ้มงี้ใครปกป้องคุณเนี่ย
คุณไง มีข้าวกินเปล่า
มีครับ แต่อยากกินคนอยากกินคนทำข้าวอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวให้ข้าวนี่
โอ้โหเรียกเหมือนหมาเลย
คิดเองหรือเปล่า คุณ เราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเราเหงาอ่ะ
ทำงานไงคุณไม่ไปทำงานเหรอ
ไปละคุณอ่ะ
รถคุณดีปะพาไปขายยาไปเด็
ไม่มียาให้ขาย
มีมีมีเดี๋ยวเอาไปขายเดี๋ยวไปเจอกันที่กาลาดสเตเดียม
โอเค อ่ะปะวะ
เอาไปเอาไปสองอันกัน
คุณเราเอามาแล้วสองอัน เรามีสองอันพอดี
ไม่เอาไปอีกสองไงผมมียี่สิบสองไง
โอเค แล้วถุงศพต้องเก็บก่อนดีถ้างั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออลืมเลยว่ะ
ไปเก็บในรถอื่นก็ได้
อ๋อไม่มี เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อบัตรแฟชั่นไหมครับ
<laughs> ยังค่ะ
ใช่เหรอครับ
ค่ะ
สนใจไปเอากล่องสุ่มพิมพ์ลิเจ็ตไหมครับ
คืออะไรอะคะ
กล่องสุ่มพิมพ์ลิเจ็ตครับก็ถ้าคุณ สุ่มกล่องสุ่มได้หนึ่งหมื่นคุณจะได้ของมากกว่าหนึ่งหมื่นนะครับ
ที่ไหนอะคะ
ที่นี่นะครับพิมพ์ลิเจ็ตครับพิมพ์ลิเจตตี้ครับ
ต้องไปทำไปสุ่มที่ไหนคะ
สุ่มที่นี่แหละครับผมทำผมเป็นคนใช่ผมเป็นคนจัดกล่องสุ่มเองครับ
อ่ะคุณเนี่ยเหรอ อ่ะเราทำยังไงบ้างคะ
สนใจไหมครับคนแค่ซื้อกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นครับคุณจะได้ของมากกว่าหนึ่งหมื่นอ่ะอย่างเช่นอะแบบคุณได้หนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
คุณก็จะได้ปลาไปหกสิบตัวเท่ากับหกพัน แล้วก็จะได้ไม่ไม่ฟังก่อนดิมันไม่มีแค่ปลามันมีแล้วก็จะได้เหมือนเพชรฟ้าอีกหนึ่งเม็ดอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
ประมาณเนี้ยครับกล่องสุ่ม
เราก็ต้องให้เงินคุณหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อซื้อกล่องสุ่มครับ
โอเค
คุณสนใจไหมครับ
สนใจ
ถ้าสนใจนั้นเดี๋ยวทักข้อความสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองครับเดี๋ยวเขาไปจัดกล่องสุ่มมาให้ครับ
แป๊บนึงนะ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเขาจะมากล่องสุ่มไหมนะรอคุณรอก่อนนะครับ
ชื่ออะไรคะ
พิมลี่เจ็ตครับ กล่องสุ่มรวยหนึ่งครับ
ให้ส่งข้อความไปไหม
ใช่ครับสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองครับ
ให้ส่งไปว่าอะไร
น่ารักชะมุดเลยอึ ส่งมาว่าอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณนะครับ จะบอกว่าชอบหรือจะบอกว่ากล่องสุ่มก็ได้ครับ
<laughs> ส่งไปแล้วครับ
ครับ
ครับ
โอเคได้ถ่ายลูกค้าละ วันนี้เราจะรวยละวันนี้เราจะรวยละ ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนวะกูถามจริงเฮ้ย โคตรดีอ่ะ <laughs> มันไปส่องอีกแล้วเหรอไอ้บักโค้งไปส่องอีกแล้วเหรอมึง เรื่องนี้ถึงหูพ่อแม็กเอ้า อะไรอ่ะ กูทำธุรกิจกล่องสุ่มกูก็ผิด เออ กูไม่ได้ผิดตังค์เขาดิกูก็ให้ของเขานะ กูทำธุรกิจธุรกิจกล่องสุ่มกูก็ผิดเออ ธุรกิจของกูกูก็ผิด อะไรวะกูงงว่ะกูไม่ได้ไปผิดเขาแบบปล้นเขานี่ เขาก็เต็มใจที่จะกล่องสุ่มกล่องสุ่มมันก็ไม่ได้ดีตลอดไปหรือเปล่าวะใช่ปะ เออกูผิดอะไรวะ ไอ้เหี้ยกล่องสุ่มมันก็ไม่ได้ดีตลอดไปนี่กล่องสุ่มมันจะได้มากกว่าหมื่นได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยคนมันฉลาดในการทำธุรกิจอ่ะเขาเต็มใจที่จะมาสุ่มกล่องสุ่มกูอ่ะด่ากูไม่ได้นะเว้ยกูไม่ได้ผิดนะเว้ย กูทำธุรกิจกูอ่ะเออผิดอะไรวะเอาเหี้ยกระดาษสเตเดียมว่ะ เฮ้ย ไปไหนเนี่ย ไปไหน
ไปเขารวมไหนอะพี่
เออโชคดีโชคดีโชคดี
เฮ้ย
<laughs> ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ไอรินครับ
เอาละครับวันนี้ก็มาถึงกับโอกาสคุณไอรินนะครับขอมอบสู่รายการขอต้อนรับสู่รายการนะครับ กล่องสุ่มพิมลี่เจ็ตนะครับผมก็ถึงเวลานะครับคุณที่ไอรินคุณที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับที่กับ ได้รางวัลนี้ไปนะครับมีกล่องสุ่มเพียงแค่ห้ากล่องนะครับเป็นรางวัลนะครับรางวัลที่ชั้นยอด กล่องสุ่มเพียงแค่กล่องละหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณสนใจที่จะสุ่มกล่องนี้ไหมครับคุณไอรีน
ว้าวเป็นกล่องที่สุดยอดมากเลยครับ
ใช่ครับบางคนได้ไปนะครับ สุ่มหนึ่งหมื่นบาทได้เพชรฟ้าไป ในราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาท แต่กล่องสุ่มแค่หนึ่งหมื่นบาทกับอีกคนนึงครับเปิดกล่องสุ่มมาได้โอลิเทพสี่เม็ด
ว้าวสี่เมตร
ใช่ครับ คุณสนใจคุณเป็นผู้โชคดีนะครับ คุณไอรีนนะครับคุณคุณสุ่มตอนนี้นะครับ คุณจะได้ไปเลยหนึ่งกล่องสุ่มจากคุณพิมลี่เจตตี้นะครับผม คุณสนใจหรือเปล่าครับ คุณไอรีน
เอะมีกี่กล่องนะ
มีห้ากล่องครับ คุณจะเหมาเลยหรือเปล่า
มีห้าหมายเลขใช่ไหมมีห้าหมายเลขใช่ไหม
ใช่ครับ
เอะงั้นเอาเอ
มีห้ากล่อง
เอากล่องที่เอากล่องที่สองแล้วกันอ่า
อ้าวคุณต้องโอนตังก่อนนะครับ เลขเก้าศูนย์เจ็ดครับเก้าศูนย์เจ็ด
อ่า
คุณแค่คุณโอนมาคุณจะได้เลยครับ กล่องสุ่มนี้จากคุณพิมพ์ที่เจ็ดไปนะครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะได้ คุณคุณเป็นคุณไอรีนะครับ ที่จะมอบกับรางวัลกล่องที่เท่าไหร่ครับ
กล่องที่สองฮะกล่องที่สอง
กล่องที่สองแล้วครับโอ้โห
แกล้งแกล้งแกะหน่อยแกล้งแกล้งแกะหน่อยค่อยๆเปิดป้าย
แล้วเขย่าก่อนเขย่าก่อนเดี๋ยวผมเขย่าก่อน
อ่าเราเขย่าแกล้งแกล้งเขย่าหน่อย
เขย่าก่อน เขย่าก่อนแป๊บนึง ผมเขย่าเดี๋ยวผมเขย่าก่อน อุ้ย
เฮ้ย
นี่เสียงเหมือนเพชรฟ้าเหมือนอยู่ข้างในเลยนะครับ เนี่ย
หืม
คุณ
เหมือนเพชรฟ้าอยู่ข้างในเลยครับนี่คุณตามมาคุณตามมา นี่นะครับ เหมือนเสียงเพชรฟ้าอยู่ข้างในนะครับ
จุก
เอาละครับ ถึงเวลาแล้วครับ
พี่ไอรีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุกมาขับดี
แล้วเปิดมาเป็นเปิดมาเป็นอะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ถึงเวลาแล้วครับ
เธอ
ทำทาดารำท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 
แผ่น
โอ้ย
ำ
เป็น
ก่อนจะเป็นน่ะเพื่อนเขาเฝ้าอยู่หน้าหน้าโรงพยาบาลเขาบอกถ้าได้ตัวนี้มันจะมาเต็ม
คุณเรียกอะไรคุณเรียกอะไรครับคุณเรียกอะไรครับ คุณเรียกอะไรคุณเรียกอะไร
เลขหนึ่งสองห้าศูนย์ครับ
เลย
เป็นทางด้านนะครับ คุณไอรีนสุ่มได้
เร็วเร็ว
สุ่มได้
เร็วเขาเจอบ๊อบดีจีหน้าโรงพยาบาล
สุ่มได้ โอ้โห
โอ
เป็นเปผู้ป่วยนะครับ
้
โอ้โหเสียดายจริงๆนะครับ เป็นจังหวะนี้กับคุณไอรีนขอี้เสียใจกับคุณนะ
เห ยปวดหัว
เสียใจกับคุณไอรีนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้กล่องกล่องนะครับ
ซื้อกล่องสุ่มไปเท่าไหร่อ่ะพี่ไอริน ซื้อไปเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหเสียดายจริงครับขอขอขอความแสดงความเสียใจกับคุณไอรีนด้วยนะครับผม
แล้วพี่ไอรินหนีเลย
อ้าวแล้วผมไปยังไงอย่างเงี้ย
เออ
แล้วผมไปไงเงี้ย
พี่ไอรีนเขาจะไปสวีทกัน
โอ้ขอความแสดงความเสียใจจากคุณไอรีนนะครับโอ้โหคนอื่นได้เพชรฟ้าคนอื่นได้โอลิเทพคุณไอรีนได้เปผู้ป่วยโอ้โห
โอเค <laughs>
เสียใจจริงนะครับ
พี่ไอรีนไปหน้าโรงพยาบาล
เพิ่งเพิ่งบินมาแบบไม่มีอะไรเลยนะ
เออมีรถไหมเอ้าจุกอย่าพึ่งจุก
มีเขามีอยู่แล้วแหละ โหแล้วใครจูนรถคันนี้เนี่ยโคตรกลุ่มอ่ะ
ไม่รู้ไปหน้าโรงพยาบาลเร็วเขาได้ดีจี
แย่ คุณสนใจหรือเปล่าครับมาถึงแล้วครับเวลาครับหน้าต่อจากนี้นะครับผมขอมอบ
ไม่
โอกาสกับคุณโบอานะครับ เป็นผู้หญิงสุดสวยของนมผงนะครับ
ไม่ซื้อ
คุณได้โอกาสนะครับ ในการสุ่มกล่องสุ่มนะครับในราคาหนึ่งหมื่นบาท คุณโบอาจะมอบกับโอกาสนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
โอเคนะคุณปฏิเสธก็ถือว่ารวยแล้วครับโอ้โห
ไม่มีตั
ไม่งั้นคุณได้นะครับเพชรฟ้าไปแล้วนะครับหนึ่งเม็ดนะเนี่ย
งค์ เลี้ยวขวาดีแล้วพี่ไอรินได้จ่ายว่าหมื่นหนึ่งอะ
จ่ายดิ
จริงเหรอ ทำไมกล่องนี้มันคุ้มจังเลยคะเนี่ย
ธรรมดาคุ้มจริงอันนี้คุ้มจริงนะผมไม่ได้ล้อเล่นนะคุ้มจับคุ้มจัดเลย อ้าวถึงเวลาแล้วนะครับกับคุณม็อกโคนะครับผมมือปืนซิกซิกนะครับ
จู
กูไปดีกว่า
ไว้คุณมาฟังดิ
ฮะ
มือปืนซิกซิกนะครับคุณมาถึงเวลาแล้วคุณที่จะได้โอกาสกับการกล่องสุ่มพิมพ์ลี่เจ็ตนะครับถึงเวลาแล้วที่คุณม็อกโคจะมาครับคุณม็อกโคสนใจหรือเปล่าครับที่จะสุ่มกล่อง
คนมีรถ
อย่างผู้โชคดีคนที่แล้วนี่ได้เพชรฟ้าไปแล้วครับหนึ่งกล่องนะครับ
ใช่เหรอครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
อีกคนนี้ได้เลยครับอีกคนได้โอลิเทพสี่เม็ดเพียงในกล่องสุ่มในราคา หนึ่งหมื่น บาท
เออขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเห็นป่ะน่ะ
คุณบอกโคสนใจ
ไปไปขึ้นรถก่อนไม่ต้องสุ่มแล้วไปขึ้นรถ
ไปครับขึ้นรถ
เขาจะออกหลังโรงพยาบาลนะระวัง
เร็วขับสิ
พี่ซิกล่าเดือดจัดไว้อ่ะ
เอ้า
โอ้รถกลุ่มจัดวะรถจูนไหมเนี่ย
จูน
รถแม่งโคตร
แต่มันเลี้ยวไม่ดี
รถมันหนักจัดอะ ทางตรงก็ไม่ดี ดูดิดูดิดูดิ